โดยกรมประมงนะคะรับเรือประมงไทยหกลำค่ะกลับเข้าฝั่งที่จังหวัดสงขลาตามอาที่ทุกการมาเลเซียเนี่ยเขาจับกลุ่มขณะนี้เนี่ยสามารถช่วยเหลือทางคนแล้วก็เรือกลับมาอย่างปลอดภัยท่ามกลางความดีใจของญาติพี่น้องและก็ส่วนราชการที่ไปรอต้อนรับกันค่ะ ที่ท่าเทียบเรือประมงสงขลาสองท่าสะอานตำบลบ่อย่างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานายบัญชาสุขแกล้วอธิบดีกรมประมงได้มอบหมายให้นายจรุนศักดิ์เพชรศรีผู้ตรวจราชการกรมประมงเป็นประธานในการแถลงข่าวรวมต้อนรับเรือย้ายพื้นที่ทำการประมงจากอันดามันสู่อ่าวไทยโดยมีนายเจริญโอมานีประมงจังหวัดสงขลาผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมทางนี้ค่ะเนื่องจากและวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาเรือประมงไทยจำนวนเซลำค่ะมีลูกเรือทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าราย
ครับ
เป็นเรือใหญ่พื้นที่ทำการประมงจากอันดามันสู่อ่าวไทยถูกทางการมาเลเซียเนี่ยจับกุมในข้อหาผ่านน่านน้ำภายในโดยไม่ได้รับอนุญาต
อืม
อธิบดีกรมประมงก็เลยมีการรายงานเรื่องนี้เนี่ยไปยังร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อที่จะเร่งประสานคณะกรรมการประสานงานชายแดนไทยมาเลเซียผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่กองทัพเรือภาคสามและการหน่วยงานรับผิดชอบเร่งให้การช่วยเหลือค่ะโดยเรือประมงไทยที่ถูกจับกุมทางเซลัมประกอบไปด้วยเรือสับรุงเจริญชัยสามหนึ่งเรือลูกเจี๊ยบแปดเก้าเรือล่อทวีสับสองเก้าและก็เรือวีระประมงเก้าเก้าเก้าซึ่งก็มีลูกเรือรวมทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าคนค่ะเป็นคนไทยสิบเอ็ดคนนะ
อืม
เมียนมาเจ็ดคนและก็กัมพูชาอีกหนึ่งคนส่วนเรือประมงที่ข่าวเทียบท่านะคะวันนี้ก็ยังมีเพิ่มเติมเลยอีกสองลำก็คือเรือวารีซี่ทองห้าหนึ่งและก็เรือปอสับเป็นหนึ่งรวมเป็นหกลำค่ะ
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนที่เรือเนี่ยเข้ามาเทียบฝั่ง
อืม
ทางฝั่งไทยของเรานะครับซึ่งตอนที่เรือเข้ามาเทียบท่าสังเกตเห็นได้เลยว่าทุกคนเนี่ยยังมีกำลังใจที่ดีอยู่นะครับผู้ควบคุมเรือและก็ลูกเรือเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าตอนแรกเนี่ยถ้าว่าตกใจไหมมันก็ตกใจแต่โดยการพิสูจน์ได้ว่าเราเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะล่วงล้ำน่านน้ำของเขาบวกกับการช่วยเหลือของทางราชการของไทยทำให้คนที่อยู่บนเรือทุกคนตอนนั้นนี่รู้สึกอุ่นใจมากยิ่งขึ้นครับซึ่งสาเหตุที่แท้จริงของเรื่องนี้เลยนะครับเกิดเกิดขึ้นก็คือว่ามันมีเรืออยู่หนึ่งลำนะครับเครื่องเรือเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยมันขัดข้องครับพอขัดข้องทีนี้เรือมันก็ไปไหนไม่ได้น้ำมันก็ซัดเรือไปเรื่อยๆเรื่อยๆลอยเข้าไปเขตน่านน้ำของมาเลเซียทำให้เรือที่เหลืออีกสามลำเนี่ยตำเรือก็ต้องกลับตามไปช่วยเพื่อนนะครับจนเกิดเหตุว่าต่างเจ้ลำนี้เข้าไปในพื้นที่ของน่านน้ำมาเลเซียซึ่งก็เลยถูกจับไปนั่นเองนะครับแต่ทางนี้ทางนั้นครับทางการมาเลเซียก็มีการดูแลเป็นอย่างดีและก็ทางการไทยก็ให้เหตุผลที่ชัดเจนนะครับจนได้รับการปล่อยตัวมาในที่สุดนะครับด้านนางสาวเพชรรัตน์สำราญรัตน์ลูกสาวของผู้ควบคุมเรือรายหนึ่งที่ถูกจับกุมนะครับพอเห็นพอเดินลงจากเรือปุ๊บเข้าวิ่งเข้าไปกอดปอทันทีเลยนะครับและบอกว่าตัวเองนี่เป็นห่วงกองใจปอมากพอรู้ว่าต่างพอต่างเรือต่างลูกน้องโดนจับก็พยายามจะดิ้นรนนะช่วยเหลือทุกวิธีทางจนมาโล่งใจตอนได้รับสายของ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างโทรให้เองเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ทำให้มั่นใจขึ้นว่าพ่อนั้นต้องได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนและฝันก็เป็นจริงต้องขอบคุณรัฐบาลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับที่ให้ความสำคัญไม่ต่อติงประชาชน
ค่ะ
ปันปลือก็แล้วแต่นะครับเรือต่างหกลำเนี่ยอยู่ระหว่างการกำลังยืนขออนุญาตทำการประมงในฝั่งอ่าวไทยสำหรับกรณีนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เร่งสั่งการให้กรมประมงนะปรับปรุงระเบียบไหมเพื่อให้การย้ายฝั่งทำการประมงสำหรับเรือที่ได้รับใบอนุญาตอยู่แล้วเนี่ยสามารถย้ายฝั่งได้ตลอดทั้งปีเลยนะแล้วก็ทุกประเภทเครื่องมือให้เหมาะสมให้เหมาะสมและก็ตรงกับบริบทที่แท้จริงของชาวประมง
อืม ค่ะ อืม
โดยอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ไม่เกินโควต้าปริมาณสัตว์น้ำสูงสุดที่ได้รับอนุญาตในพื้นที่ไหมส่วนเรื่องของวันทำการประมงก็ให้ได้รับวันทำการประมงเท่ากับจำนวนวันที่ทำการประมงปกติของเรือในพื้นที่ที่ก็ย้ายไปแต่ต้องไม่มากกว่าจำนวนวันที่ได้รับอยู่เดิมซึ่งเรื่องนี้กรมประมงก็ได้ออกประกาศของกรมประมงเองนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักเกณฑ์ในการเปลี่ยนพื้นที่การทำประมงแล้วเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ต้องตามวันที่ผ่านมานี้เองนะครับและก็ได้นำส่งไปเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับและก็ให้มีผลบังคับใช้ต่อไปซึ่งคาดว่าอาจจะมีการประกาศใช้ไม่เกินวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้นั่นเอง
อืม อืมอย่างที่พี่บ๊อบมาบอกก็คือตอนนี้นะทางครอบครัวก็คือบายใจไปแล้วเพราะ
นะ บายใจแล้วตอนแรกตกใจต่างคนที่อยู่บนเรือคนที่อยู่บนบล็อก
ถูกต้อง ไม่รู้อีได้รับมาไหมเพราะว่าไปถูกจับเอาฟังนู่ใช่ไหมคะนี่ทางการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วก็โทรไปบอกด้วยตัวเองนะครับก็ทำให้บายใจซึ่งว่าฟันเป็นจริงถ้ากลัวตกใจเป็นห่วงพออยู่อืมเพราะว่าการเข้าไปคืออย่างที่บอกมีเหตุผลที่ชัดเจน
นั่นเลย จ่ายเลยครับ อืม ฟันเป็น จ่ายจ่ายจ่ายนะ มัน จ่าย
เรือเสียใช่ไหม
เรือเสียตึงคลื่น
ลำหนึ่ง
อ่าเรือเสียหนึ่งลำแต่ว่าน้ำมันปัดตามปกติอะไรคลื่นทะเลมันก็มีคลื่นมีลมมันก็พัดเรือลอยไป
อ่า ใช่ อ่าตึงเตะไปด้วยกันทีนี้ตั้มเบื่อก็ต้องเข้าไปช่วยอืมก็เลยกลายเป็นว่าเข้าไปอยู่ในนานน้ำของมาเลเซียทั้งหมดเลยทั้งเซลำเลยอืม
ก็ต้องเข้าไปช่วยเพื่อนจ่าย จ่ายจ่ายแต่ว่าอย่างดีเนาะแต่ว่าทางทางการมาเลเซียเองทางการเราเองเนี่ยก็เป็นบ้านปีเมืองนองอยู่แล้วทุกตายก็แบบว่ามีการเจรจากันซึ่งการฉุดส่งคนไทยนะกลับบ้านมาเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะใช่ อืม